คือได้บอกใช่ไหมว่าเอาตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยผมบอกแล้วไงผมบอกแล้วผมอกเฮนดิตีคือไม่รู้เอาตัวไหนดีไง้ยเรือย้าสุน่าสงสารมากี่ What the fuck พี่พี่พี่โชว์ให้รู้เลยว่าพี่โชว์ให้เอฟตีในห้องพี่ดูเลยว่าพี่เก่งกว่าผมอ่ะโวยังไงว่าตอนนี้มีแค่สิบเก้าคนเองยังไม่ยี่สิบเลย โอ้พี่พี่ไม่ได้พี่พี่ทำไมถึงไม่ยอมทำช่องให้ครบสองร้อยคนนะพี่พี่พี่อะโบพี่ได้พี่อนที่าทำช่องใหม่เราเริ่มต้นใหม่ได้เฮ้ยก็สร้างช่องใหม่ไงพี่พี่อย่าีบดิและสร้างช่องใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำอย่ารีบสิพี่อย่ารีบกูจะพูดว่าอะไรวะตอนนั้นสร้างช่องใหม่ไว้เฮียจะทำอีกช่องหนึ่งไว้ถ่ายกูรู้รหัสช่องก็ท่อใหม่สายเลยสาย เกียจมาตัวนี้เกียจมา้าเกียจมาจัดจัดแล้วตัวนี้ม,มันแพ้ตัวอะไรวะพี่พี่เคยบอกแล้วว่าทําไมพี่เล่นไม่เก่งอ่ะขอหนึ่งข้อขอหนึ่งข้อทำไมพี่เล่นไม่เก่งก็งาเล่นไม่เป็นพี่ซื้อมาใหม่ตัวนี้ซื้อมาเมื่อสองวันก่อนพี่เป็นคนประเภทอะไรพี่ <c oughs> ไมรู้ว่าผมเป็นคนประเภทไหนผมรู้นะพี่พี่เป็นคนประเภทที่ตูดดำ What What the fuck เอออออตัวนี้มันแพ้ฮาตัวนี้กันเหรอ เราเล่นคิวเราเล่นป้อมอย่างเดียวที่เราทําได้พี่อาลี่ย์มี่พี่ผมยิงผมก็กังฟาร์มอยู่พี่จี่จักรวาลกฟาร์มอยู่เหมือนกันไม่จีที่จะไปฟาร์มเพื่องมาแย่งเออพี่คนเหนียวพี่ทำร้ายผมได้ไงอ่ะพี่เห็นนะพี่เห็นบอกว่าอายุน้อยกว่าพี่ก็แบบมาทําร้ายเอาอ่ะโหดร้ายไอ้ดุกอ่ะเมื่อโหดร้ายไอ้ดุกหายเนี่ยพี่ควบแบบโหดร้ายเนี่ยพี่เนี่ยตันผมด้วยโอ้โหเออไม่ละไม่ละแมงเช็ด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 แมงพี่ผมจะไม่ บนะพี่ผมจะค่อยทรมานพี่ทีละนิดทีละนิดจนพี่ตายโคลมคานเลยก็ไม่ชอบแบบนี้เร่อยๆไปใช่ผมรู้พี่ไม่ชอบผมจะทําให้ผมจะทําให้พี่แบบนั่นแหละไม่ชอบเขาไปเรื่อยๆยูวุตบิมเลตสลัดครับนี่จบได้ไหมโมานโยอโยอยอโย่โย่โย่โยหยอ ผมแล้วไม่เป็นเร็วจ,บ,จบดิผมแล้วไม่เป็นตัวนี้ที่หายเออพี่เอพี่พี่ดา่าผมทำไมผมไม่เคยดา่าพี่ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยว่าพี่พี่ก็ว่าผมแล้วอ่ะโคตรโหดนะเร็วจบเลยแล้วเร็วจบรู้เลยว้ยคุณจะแพ้แล้วทุกคนอย่างนี้เหรอใครหาว่าถ้าคุณโดนคนตีจากฟอร์ดเก็บมือคุณจะบาดตายา จะควรตีจากข้อดูเกมเมอร์พวกี่กับกับพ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 ี่ับได้พี่ร้องเพลงอ่ะเพลงอ่ะเพลงม้าวิ่งเร็ววอ่ะพี่้องนี่กูลืมล้องไปแล้วร้องไงวะพี่กับกับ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 พี่ร้องเพลงม้าพี่ มาลิงเร็วไว้ละลองพี่กลับกับพี่กลับกับมาลองพี่พี่มาลองพี่กลับกับอย่างนี้เหรอพี่ก็เหมือนพาวเวอร์แบงค์ไม่ได้สำคัญหรอกสามล้อมาไปนะอ้าวห้าสิบวันนี้ต้องขอจะลาก่อนนะาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้ามันน่าหักใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยด้ยมึงเป็นใครวะมาอยู่ในบ้านกูได้ไงมึงก็บอกมาก่อนเซ่ว่ามึงเป็นใครอ่ะเออกูชื่อหนุนแล้วมึงอ่ะมึงเป็นใครวะ